แคลเซียมโบรอนคืออะไร แคลเซียมโบรอนสำคัญไฉนต่อพืชผักของเรา โดยเฉพาะพริกจำเป็นด้วยหรือที่เราต้องหามาใช้ หามาเสริมให้กับพืชผักของเราในสวน สวัสดีครับบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านมาเลยครับมื้อนี้ครับผมจะมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับแคลเซียมโบรอน ว่ามันสำคัญขนาดไหนสำคัญแค่ไหนกับพืชของเราจำเป็นด้วยหรือที่เราจะต้องหามาฉีดมาพ่นให้กับพริกมะเขือหรือถั่วฝักยาวหรือพืชผักอื่นๆในสวนของเรานะครับเด้อแคลเซียมโบรอนพี่น้องหลายๆผู้หลายคนอาจจะได้ยินมาแล้วนะครับ อาจจะได้ยินมาว่าพืชขาดแคลเซียมโบรอนว่าซั่นแต่หลายๆผู้หลายคนก็อาจสิยังบ่เข้าใจว่าแคลเซียมโบรอนมันคืออิหยังมันคืออิหยังจำเป็นบ่ที่เราต้องมาหาเอ่อหามาฉีดมาพ่นให้กับบักพริกของเรานะครับแคลเซียมโบรอนนี่จัดว่าเป็นธาตุอาหารรองนะครับเด้อนอกเหนือจากธาตุอาหารหลักซึ่งปุ๋ยทางดินนะครับแล้วก็ปุ๋ยทางใบนี่นะครับเด้อแคลเซียมโบรอนเป็นธาตุอาหารรองก็จริงนะครับแต่พืชต้องการหลายพืชต้องการนะครับแคลเซียมโบรอนเพิ่นสิมีฤทธิ์ในการควบคุมโรคต่างๆนะครับให้พืชเฮาแข็งแรงต้านทานโรคนะครับเด้อแล้วก็เฮ็ดให้พืชของเฮานี่งามไวนะครับปลอดโรคโดยเฉพาะบักพริกนี่หน้าฝนนะครับหรือสิเป็นหน้าแล้งก็แล้วแต่นะครับบักพริกที่มันเป็นกุ้งแห้งกุ้งเทียมหมากเน่านะครับหมากบ่สมบูรณ์ยอดบ่เดินรากบ่เดินอาการแบบนี้นะครับขาดแคลเซียมโบรอนครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่แคลเซียมโบรอนนอกเหนือจากมาเฮ็ดให้พืชเฮาแข็งแรงต้านทานโรคเฮ็ดให้หมากเฮาสมบูรณ์ก็ยังเฮ็ดให้มันเอ่อบักพริกของเฮานี่แตกยอดแตกตาดอกติดดอกเฮ็ดให้ขั้วดอกเหนียวดอกบ่ร่วงดอกบ่หล่นครับสำหรับแคลเซียมโบรอนหรือว่าธาตุอาหารรองนี่การที่แคลเซียมโบรอนเข้ามามีบทบาทกับพืชผักของเฮานะครับก็เพราะว่าแคลเซียมโบรอนเป็นธาตุอาหารรองซึ่งธาตุอาหารหลักก็จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบแม่นบ่ธาตุอาหารรองเนี่ยปกติเพิ่นก็สิมีอยู่ในดินของเฮาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าดินที่เฮาใช้งานมาหลายสิบปีนะครับ หาลางหม่องหาลางคนก็ใช้มาตั้งแต่บรรพบุรุษ เพราะฉะนั้นนี่ ธาตุอาหารรองที่มันมีอยู่ในดิน มันก็หมดไปนะครับ มันก็สิบ่มี ว่าง่ายๆว่าดินมันเสื่อมนะครับ บัดนี้เวลาเราปลูกบักพริกบักเขือบักถั่วเราปลูกพืชผักต่างๆ เราก็มาใส่ตั้งแต่ปุ๋ยทางดินนะครับ ปุ๋ยสูตรอันใดก็แล้วแต่นะครับบ่ว่าจะเป็นสูตรเสมอก็แล้วแต่ แล้วก็ฉีดพ่นฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยทางใบนี่ เราก็ใส่ไปฉีดไป แต่ว่าธาตุอาหารรองบ่มีครับ ในเมื่อธาตุอาหารรองในดินบ่มี บักพริก หรือว่ามะเขือบักถั่วที่เราปลูกลงดินไปแล้วนี่ มันเติบโตมา มันใหญ่ หาลางหม้องใหญ่ช้าหรือหาลางหม้องใหญ่ไว แต่บ่แข็งแรงครับ มันไม่แข็งแรง มันบ่ต้านทานต่อโรค หมากก็เป็นโรคไวนะครับ โดยเฉพาะพวก โดยเฉพาะกุ้งแห้ง กุ้งแห้งแท้ กุ้งแห้งเทียมเนี่ยบักพริก แล้วก็หมากเน่านะครับ หมากอยากสีแห้งๆนี่ อันกุ้งแห้งนะครับ บ่ว่าแห้งแท้แห้งเทียม หมากถั่วก็หมากบ่งามนะครับ หมากอยากเป็นหางหนู หมากอยากแหลมๆนะครับ จำพวกนี้ เขาเอิ้นว่าขาดธาตุอาหารรอง ซึ่งซุมื้อนี้เขาก็มีอยู่ในนี่แหละครับ แคลเซียมโบรอนเด้อครับเด้อ จำเป็นครับพี่น้อง นอกเหนือจากปุ๋ย ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลัก แคลเซียมโบรอน ธาตุอาหารรอง ก็จำเป็นต้องใช้นะครับ ถามว่าพี่น้องถามว่าไปหามาจากทางใด เขาก็มีขายครับ ตามร้านเคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไปพี่น้อง มีทั้งแบบน้ำแบบผงให้พี่น้องได้เลือกนะครับเด้อ ที่นิยมใช้กันก็เป็นแบบน้ำนะครับ มันใช้ง่ายครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดท่านใดบ่เคยใช้นะครับก็ไปหามาฉีดให้ แต่สำหรับพี่น้องที่ปลูกบักพริกมาโดนแล้ว เป็นมืออาชีพนี่ เพิ่นสิรู้จักดีนะครับ นอกเหนือจากปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบฮอร์โมนต่างๆ เพิ่นก็ยังสิมีตัวนี้แหละครับ แคลเซียมโบรอนนะครับเด้อ ถามว่าแคลเซียมโบรอนนี่เฮ็ดเองหมักเองได้บ่ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ผมบ่ได้เว้านะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ ผมสินำสูตรหมักแคลเซียมโบรอน ซึ่งเป็นธาตุอาหารรองนี่ มาลงให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เอานำไปเฮ็ดนำกันนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นี่มาเว้าถึงเฉพาะแคลเซียมโบรอนที่เพิ่นมีอยู่แล้วนะครับ ที่เพิ่นสกัดเป็นธาตุอาหารรองเรียบร้อยแล้ว มีขายตามร้านทั่วๆไปนี่ โดยเฉพาะร้านขายเคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไปนี่ พี่น้องก็ไปหามาฉีดมาพ่นให้กับบักพริกของเฮาได้นะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตให้ดีนะครับ เฮาใส่ปุ๋ยทางดิน ใส่ไปทุกสูตร ฉีดยากันเพลี้ยกันแมง ยาที่ว่าดีๆก็ไปหามาฉีด อ่า ฮอร์โมนทางใบ ปุ๋ยทางใบก็ให้นะครับ ก็ฉีดก็พ่นให้ แต่ว่าพืชของเฮารู้สึกว่ามัน มันบ่เข้าตากรรมการ ว่าง่ายๆนะครับ ซึ่งมันบ่แข็งแรง เป็นหมากเป็นหน่วย หน่วยก็บ่อยากสมบูรณ์ เป็นหน่วยออกมาหน่วยใหญ่ กำลังจะได้เก็บก็เน่านะครับ ก็เป็นกุ้งแห้งไปจั่งซี้นะครับเด้อ หมากถั่วก็อยากเป็นหางหนูนะครับ ดากแหลมๆนั่นแหละครับ ใบก็มันเขียวก็เขียวจั่งใดดอกนะครับ เออ มันบ่เข้าท่านะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่าขาดธาตุอาหารรอง ซึ่งซุมื้อนี้เพิ่นก็มีอยู่ในแคลเซียมโบรอนนะครับ เป็นสูตรสำเร็จที่เพิ่นเฮ็ดมาวางขายทั่วไป พี่น้องก็ไปหาซื้อมาฉีดให้กับพืชผักของเฮาได้เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง สวัสดีครับ